ป้านี่มาขุดจิโร่นะผู้ โอ้ เอาบ่อนเดียวนะผมจิโร่โพดว่าหลายแล้ว หลายอีหลี นี่ เบิ่งกว่าครับ ยุบยับยุบยับเลยนะฮะดู ดูนะฮะดูนะฮะ การขุดจิโร่ไทยบ้านอันนี้
ตรงนี้ทำไมพวกคุณไม่
โอ้โห เบนเอาเบนเอานะฮะสังเกตได้ว่า แบบนี้เลยนะฮะ
โอ้โหปักไม่เอาแล้วใช่ไหมจะขุด
เอาจะขุดอยู่ ผู้อู้ได้อีกแล้วนะอู้
ได้สองตัวอู้จิโร่
ตรงนี้สองตัวเนี่ยเหรอ
แมน
ป๊าดหมานอีหลีครับตรงนี้ ตรงนี้หลายแห้ง
เอ็ดเอ้ย ดูหนูเดินตามกันปานแมงเมา
สู้ตายนะเว้ยวันนี้
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมีนะฮะจะพาสาวๆแม่ป้าขึ้นไป ขุดจิโร่นะฮะ พร้อมกับพี่ทอมสุดสวย
ไปก่อน
<laughs> เสียงหลังหลังป่าแตกแน่นอนครับวันนี้
น้องเต่าก็น้องเต่า
<laughs> มีแต่สาวๆทั้งนั้นนะครับผมสาวๆเหลือน้อยทั้งนั้น
มีน้องเต่ากับน้องเต่าเพาะเหรอก็ตึง
วันนี้เราจะ ไปกินข้าวป่านะครับ เครื่องแกงหน่อไม้กับหม้อก็เต็มถงเลย หาหน่อไม้ไร่แกงเที่ยงนะฮะ โอ้เศร้าเหนื่อยแล้ว พักยกไป ยังไม่หวิดซันนะฮะตอนนี้ ยังไม่หวิดซันปุ๋ยได้นี่ บริย่อมเมย
ไปหน่อยนัดเป้นะยังบ่วินะยังบ่เว้นนะ
โอ้หมวกเท่มากครับผม
เฮ้ย
หมวกเท่มาก มือยี่สุดคือซื่ออยู่ เขาขึ้นตั้งสามรอบแล้วนี่
ยาดม
ไม่ไหวครับผมต้อง ลุ้นยาดม
สองเลยนะคะรุ่นนี้พกสอง
<laughs> รุ่นนี้พกสอง
โอ้ย
มีแห้ง
โอ้ย
ดมแล้วก็ตีลังกาแล้วบัดนี้
เอาไหม สักน้อยไหม
ถ่ายโกนไปเนี่ยนะเป็นหลังว่าไงนี่นะขึ้นบ่มืออาชีไปที่ว่าคุจิร้อนน้องเต้ากูก็ที่ไปรอดไปก็ได้เด้อแต่ว่ากูไอ้ป้า
<laughs> บรรยากาศตอนนี้ ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะฮะ บรรยากาศในช่วง เจ็ดแปดโมงเช้า จีโร่เขาขายตัวเจ้าบาทเขานะ ตัวละบาทใช่ปะ
บางคนก็ตัวละบาทบางคนก็สามสิบห้าตัวห้าสิบ
อ๋อสามสิบห้าตัวห้าสิบนะฮะ
แม่น
บางคนก็ตัวละบาท
ก็ต้องขายตัวละบาท เจ้าของที่ขายสามสิบห้าตัวห้าสิบ
โอ้สามสิบห้าตัวห้าสิบ
แม่น
แสดงว่าเจ็ดสิบตัวหนึ่งร้อยบาท
ใช่
โอ้ ถ้าเป็นในตลาดนะฮะ ก็ น่าจะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ บ้านผมขายถูกนะฮะ อะไรก็ขายถูก ไม่ว่าจะเป็น จิโป่ม เห็ด หอย ปูปลา โอ้ ต้องใช้ระยะทางในการเดินไปจุด ขุดจิโป่มก็ราวๆประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะฮะ ร้อนเหนื่อยมากเลยครับ วันเว้นวันนะครับกับการขึ้นภูเขานะ อี พี ที่แล้วก็ ไปเดินป่านะครับผม นอนป่าสองวันหนึ่งคืน วันนี้ก็กลับไปใหม่นะฮะ เมื่อคืนนี้ก็กรีดยาง วันนี้ก็ขึ้นภูเขา จนตอนนี้น้ำหนักลดแล้วฮะ ขึ้นป่าบ่อย เข้าป่าบ่อย เดินทางบ่อยนะครับ
หนึ่งแค่ได้สองตัว
ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ
อันนี้คือกี้เหรอ
นี่ไง โอ้
อ๋อมันมันออกแล้วกูบอก
เอา แกะยากมากฮะ โอ้ปีแดงป้าป้าบเนาะ โอ้กูละตัวใหญ่แต่ตัวนี้
เอาหูพิษอะไรในคนคือกัน
โอ้โห รุ่นสะบึ้มสะบึ้มเลยนะฮะ ใช่ฮะ เอาไปลงข้อง
ร้อยกว่าสองบาท
โอ้ย ขุดติดติดกันเลยนะฮะ
ไม่ฮอดนะคะไม่ฮอด
โอ้โห
ไม่เอาค่ะไม่ฮอด
เหมือนซุ่มนุมเล่นไพ่เลยนะฮะ ขุดติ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 ดเน่กเน่กกันเลย
มึงจะเผาจะถ่ายแล้วของกูนะมัน
<laughs>
มันบ่ฮอดบ่เฮ้ย
เลิก
โอ้เลิกจนเนาะ
อืมกูละฟ้าเลยบ่นี่
อืม
อ๋อ
มันฮอดแล้วสะบะ
หัวเขา
โอ้ยังบ่ได้ฮอดอยู่พู
อืม อุ้ยในนี้เรากูจังขานนะ
ไปบ่เฮ้ยมื้อนี้น้องเต้า
ไป
เด้ได้ได้เด้นั่นนั่นนั่น
อยู่ไหนบ่ได้โล
โอ้ห้าไหมเนาะ
อืม อ่าผู้
โอ้เลิกเนาะตัวนี้
จ้า
จกได้ไม่งอด
เจอแล้วจ้า
ได้แล้วบ่นี่ โอ้โหขุดลึกมากครับผมหลุมหลุมนี้
โอ้เหอะจมโคตร
<laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละหนึ่งบาทนะฮะ เหงื่อซัดภาพ
ที่ผมมีหูวันนะ
ฉะนั้นแล้ว ห้ามติ
โอ้ ขุดในหนทางหมดนี่ พี่ พี่ทอมของเราได้ยังครับ ได้ยัง
ยังบ่เห็นจากเมระบบเด้
โอ้โห แมนบอก เออ น่าจะแมน น่าจะแมน โอ้โห สุดยอดมากครับผม
น่าจะเมนว่ะ
โอ้โห นี่ครับผม ขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ โอ้มันคือไปจังสิเนาะ
เอาฮะ
รูหลอกมัน
เออ
โอ้โห
ฮันเดบ่มีเดนี่ไง
ได้แล้วฮะอื้อหื
เราก็ได้เหมือนกันน่ะ
อ บัตรพ้นจีได้นะ
อันนี้กี่โล
<laughs> ขุดบางคืบนี่เราพ้นจีได้นะ
คือจี้หล่อเฮ้ยได้สี่ตัวเฮ้ยทำละตัว
ได้สี่ตัวแล้วนะฮะ
ใส่จี้หล่อสี่ตัวตัวนี้ได้สะ
ผู้นาน วิตามินอยู่บ่นี่ ไอ้ยา
มาตอนนี้มันขึ้นมาเลิกแฮะ
มีสบ่ คือบ่เห็น ฮะ
ยังบ่ฮอดผู้
โอ้นี่แห้งเลิก ซีมเบิ้งน้ำป่าน้ำพุแซบอยู่เด้
เย็นแท้
โอ้ยใบไม้ก็เป็นตาอิ่มอยู่สบ่
เออกินพ่อยาอย่าง
กินน้ำป่า
กินน้ำป่าน้ำพุนะฮะ <laughs> ใช้ใบไม้ในการตักกิน
น่าสิเอาโขดแล้วนะว่าแล้วก็เอ็ดกระป๋องเสียบเจี๊ยบ
กระปู
หูกระปูบ่เป็นนั้นนะ
เออหงกระปูคาย
แล้วก็ล้อบ่
อืม
มือคือกัน
เหนื่อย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 นะฮะ
วายเพิ่นอยู่โดดนี้นะ
สันมันสูง
ว่าเข้ายาก่อน
เหลืองอยู่บ่
โอ้เพื่ออยู่โดดนี่
โอ้สู้ตายสู้ตาย มาเป็นทูจะเปิดคักกันเลย
เอาละมันก็เห็นผู้ดังคนผู้ดัง
เจ้าครับผมเจ้าเจ้าลงไปฮะ จีรอก็ค่อนข้างที่จะ
เลิก
ลึกมากเลยนะฮะนี่ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับบางตัวก็ ถ้ามันติดรากไม้ก็ไม่ได้เลยนะฮะ อืมอย่างเงี้ย รากไม้มันก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะฮะเราก็ต้องบ้างออกหูกว้างๆนะครับ มาลุ้นกันครับผม จะได้ไหม มิดสมอยจอยจัด
มีสมอย อุตส่าห์บาง
อุตส่าห์ทำให้รูมันกว้างแล้วเฮ้ยบ่มี
บ่ได้มี
มีสิวะ หูลงไปอีก โอ้โห สรุปจะได้ไหมฮะ
โอ้ยจานบ่ได้กินในตัวนี้สิ
<laughs> บ่ได้กิน
บ่ได้กินในตัวนี้สิ
<laughs> มันไม่มี มันใช่มันมีนะผม
มันเลิก
มันอยู่ มันอยู่ลึกนะ แล้วก็มันมีหลายรูด้วยนะฮะ เนี่ย
ก็หูโปะเหลวหู
เรียบร้อย ไป
ผู้
<laughs> บ่ได้กินจอยนะครับหูนี่
ผู้ โอ้
เสียแรงขุดเลยนะฮะ
เมื่อย
โอ้โห โอ้ ได้แล้วครับผม จะได้แล้วอีก ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนาะ โอ้โห โอ้ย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 ตัวนี้ตัวสวยๆเลยครับเนี่ย น้องจิโร่นะครับผมกว่าจะได้นะ บางคนก็ได้ รูลึก บางคนก็ได้รูตื้นๆนะผม แต่ส่วนมากก็มันก็ค่อนข้างที่จะลึกแหละ ไป เดี๋ยวไป ตามพี่ๆกันครับผม ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาหายไปไหนหมดแล้วนะ เป็นอะไร เห็นอยู่สบ
กำลังเห็นขุยมันนี่แล้วตักที่ได้บ่ได้เด้ เปียกมันปัดเออแล้ว
มันหองเอิญหมู่มัน ก็หลุมละสองตัวคุณบอก ว้า
ผู้นี้ลงทุนไงหาไหมที่บ่ได้บ่
<laughs> นี่ครับผมโอ้ยขุดหลุมจะ ไม่ลึกนะฮะก็ไม่ลึกจริงๆนะฮะสองบาทเสียมนี่ จิโร่ โอ้โห ตัวสะบึมสะบึมเลย
คู่นี้มีสี่แล้ววะใครหรอ
สามตัวโอ้กุลมานติ
สามตัว หมดแล้วจ้า
ดีกว่า
อุ้ยไปเจอแล้วโอ้ยโบแมน โอ้ย
ยิ่งอันนั้นแม่งนั่งอันนั้น
นี่ไง นึกว่าจิโร่ ตกใจ หลุมนี้คือ สุดแขนครับผม โอ้โห สุดแขนยังไม่ถึงจิโร่เลย เอายากมากครับผม กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละบะ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยโอ้โห โอ้โหได้มาแล้ว โอ้ ลึกมากจนพี่ๆ ไปกันหมดแล้วนะฮะ อ๋อ เฮ้ย ไปทางไหนเนาะ เอา เมื่อกี้เห็นอยู่อ๋อนี่ไงได้แล้วครับผม ตัวนี้ก็ไม่ค่อยลึกนะเอาใช่หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่โอ้ใช่ ขามันออกมาแล้วนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอา ไม่เจออ๋อเจอแล้วครับผมเนี่ย โอ้ย อื้อหือ กว่าจะได้ตัวนี้ ตัวนี้แล้วครับผมนี่นี่ตัวนี้ไม่ลึกนะ ขุดแป๊บๆนะครับผมตัวนี้ ขุยหนึ่งมีตั้งสองตัวนะครับ นี่ คองผมก็ขาดนะผมตอนนี้ กลัวแต่ จิ้งหรีดมันออกนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ นี่ผม พี่ๆเขาขุด ไปไวมากครับผม ผมขุด ผมขุดตรงนั้นประมาณ สิบ สิบนาทีครับผม พอหันมาหายไปละ โอ้โห ไปเร็วเกิน เขาขุดขุดแล้วก็รีบไปนะผม ส่วนผมนั้น <laughs> กว่าจะขุดได้ โอ้โห นี่ครับผม ขุดแป๊บๆนะน้องจิโร่ก็โผล่ออกมาแล้วนะครับเอ้ย นี่ ขุดตรงบริเวณ เถียงร้างครับผมนี่ เถียงร้างกลางป่า มีวัวด้วยที่มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะฮะ อังเอาห้วยเนาะนี่เบิ่งก่อนนี่ขุยเดียวสามตัวนะผมเนี่ย ตัวบิ๊กบึ้มเลย อันนี้จะเป็นวัวของชาวบ้านนะฮะ ที่เขานำขึ้นมาเลี้ยงนะฮะก็จะก่อกองไฟให้ในช่วงกลางคืน เนี่ยอยู่ที่ กระท่อมร้างนะฮะ โอ้ วัว ตัวนี้ลายน่ารักตะมุตะมิเลยนะฮะ เถียงกระเซละ เซแทดแทด เป็นแล้วเลยพอได้อยุสบ่ โอ้จิโร่คือปักหลายหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับผมเนี่ย สมัยก่อนสมัยคอมมิวนิสต์นะครับก็จะมีกลุ่มคอมมิวนิสต์มา ทำนาอยู่ตรงบริเวณกลางเขาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแอ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นแอ่งเป็น ทุ่งนายาวไปถึงจน คนขุดจิโป่มนู่นแหละครับผมนี่ ข้าวก็น่าจะได้หลายกระสอบอยู่นะฮะ พื้นที่ทำนาของคนสมัยก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะก่อนคอมมิวนิสต์ก็มีนะผมนี่เขาก็จะมาขุดไว้ตรงบริเวณกลางภูเขานะ แต่ตอนนี้ก็จะมีชาวบ้านมาขุดจิโป่มเหมือนกัน เนี่ย วันนี้ก็ไม่รู้จะได้เยอะหรือได้น้อยนะฮะมาลุ้นกัน ขุดใกล้ๆกันเลยนะครับผม จิโป่มน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับก็เลยมาทำหลุมใกล้ๆกัน อีกสักหน่อยก็ ชวนกันมีตติ้งนะฮะกลางคืน ร้องเพลงแข่งกัน
ต้องมาถ่ายดูเงาไหม
โอ้รุ่นนี้จะได้เลยไหมฮะ
ยามบริกินทุก
โอ้มีแต่ห้าไม้เนาะ อืมอืมลากไม้ สุดยอดมากฮะ
มันโอ้แล้วสบู่มันคือเป็นยัง
กระบอกแล้วเนาะ
จะบันฮิปปิ้งคืออันที่กะนะ
เนาะ เบิ่งกว่า ลากไม้ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ
เฮ้ยขี้เข็บแล้วปะ
<laughs> ขี้เข็บขี้เข็บออกมากับตัวไผ่ตัวมันเด้อ
ไหวเจ๊
โอ้โหลึกขนาดรูนี่ รูนี้ลึกมากฮะ
ฮะหมดเลยได้ฮะ
โอ้มันหลอกนะฮะมันหลอกมันขี้โต๊ะ
ได้บอกว่า
อืม พี่ลึกเนาะไทยบ้านนี่มาขุดจิโร่นะผู้ โอ้ เอาบ่อนเดียวนะผมจิโร่โพดว่าหลายแล้ว หลายอีหลี นี่ เบิ่งกว่าครับ
ยุบยับยุบยับ
ยุบยับยุบยับเลยนะฮะดู ดูนะฮะดูนะฮะ การขุดจิโร่ไทยบ้านอันนี้
ตรงนี้ทำไมพวกคุณไม่
โอ้โห เบนเอาเบนเอานะฮะสังเกตได้ว่า แบบนี้เลยนะฮะ
โอ้โหปะไม่เอาแล้วใช่ไหมจะขุด
เอาจะขุดอยู่ ผู้อู้ได้อีกแล้วนะอู้
ได้สองตัว
ตรงนี้สองตัวเนี่ยเหรอ
แมน
ป๊าดมานอีหลีครับตรงนี้ ตรงนี้หลายแห้ง ตรงนี้หลายแห้งครับผมหนุนได้อีกแล้วนะฮะ
ได้โผล่มันแล้วอันนี้สงสัยแม่มั้ง
โอ้ผมมีก็ที่โตโตหลาย
ผู้ใดที่โต๊ะน่ะนะ เออ
โอ้ยนกกระโดดหูนี่สุด ได้ตัวนั้นตัวผูตัวนี้สงสัย
ใจเย็นๆ
ตัวเดียวและตัวเดียว วัดยาข้าไม่สวย
มันบ่ยากเนาะ
มาซุ่มกับทั้งอยู่นี่
ผู้เจ้าเขาเกือมาไว้
แม่นอยู่บ่
แม่นเนาะ เอาเงาเถียงแล้วเนาะ
แม่นหนี อุ้ยไม่แม่น
จิงรีดจิงรีด
ไม่แม่น ทักมาหนำ
มันเป็นตาด มันเป็นตาดน้ำตก
พี่น้องเลย อยากรู้เลยเนาะ
บอน แค่มันลายนะว่าตั้งคุดนี่ฮอดเถงละแกงหน่อไม้นี่เลยว่าจังซี่ เออ
มาผมมีกิโล
จิโร่เบ็ด
โอ้ยเด็กบ่เด็กเลย
ตอนนี้ทำการ รับเสียมนะผม กิโลหลายโพดซับงาไหมนะครับผม ซับงาไหมเสียมบิน ก็เลยพากันรับเสียมนะฮะ นี่ รับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห ดูของพี่ทอมเราฮะ สุดยอดมากเลยเสียมจากไปบ่ไปเนาะจนห้องบ่เป็น เป็นร้องเสียมเลย
เข้าเทเลนี่เด้อนี่
ไอ้ยา <laughs> ไปรับเสียมแล้วก็เดินทางกันต่อนะฮะ จักจีล้ออยู่ใส่ตอนนี้
กิโลก็ไม่มีขุด
โอ้ยตัวนี้สบู่ไหวแล้วค่อย
กิโลหลายขึ้นผมนุช
โอ้ยช่วยระแดงไปที่บ้านนคือดีกว่าเว้ย
อ้าว
ไปหาเห็ดดีกว่า
เนาะ
โอ้เนาะวะทุก
ไปหาเห็ดดีกว่า
บอกเลยหนูชวนกันแล้วก็ปิดเป็นเพน
ป้าเทิงฮะเลวจากได้หมูจากได้โพกนั่น
ทั้งคือห้องก็ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งกิโลแล้วป่ะ
แมงความเจ้าสิจ้ะ
โอ้
งามเธอสวยนั้นน่ะจองจอง
สวยนั้นทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ
มันทำไมมันแปลกจังเลย
เราก็แบกเสียมสิ
เป็นตาบ่เลิกเนาะ
ยังไงวะ
คือบ่เลิกได้อฮะได้ละ โอ้นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่นะฮะ หน่อไม้ไร่สวยๆเลย นี่ ไม่ได้จิโร่ครับผมจิโร่มันมีไม่ค่อยเยอะนะก็เลยเอาหน่อไม้ไป
ยาวปวดบ้าง
ไว้แกงนะฮะไว้แกงแรงไว้ต้ม กินกับน้ำพริกแซ่บๆนะครับผมพร้อมกับ
มันปนกิโลเลย
กินกับป่นจิโร่ด้วยนะฮะเอาจิโร่ไปป่นกินกับหน่อไม้ หาทุกอย่างเลยนะครับ
บ่ได้กิโลก่อนทำไม
อืม ไม่ได้จิโร่ก็จะมีหน่อไม้นะครับที่ยัง
แผนสูง
แผนสอง สาวบาทเลยเนาะสำนี้นี่
สวย
หาแป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวนะครับผมหน่อไม้
อืม อ๋อนี่สุดเนาะ
มันแมง
ยิงเอ้ยมาแล้วนี่ชอบมาเรียบร้อยเลยนี่ นี่ ยิงเทิกบ่ มาไหม ส้มเรียบร้อยแล้วนี่
เฮ้ยเด้
ส้มมานี่อันนี้
เมื่ออยู่บ่ โอ้โห
วาด
เฮ้ยเด้
สับหน่อไม้ครับผมสับหน่อไม้
เอาอ่อนแล้วก็ใบวีมันก็รอด
อืม
นี่ถุงค่อยนี่
ไอ้ยามีถุงมาใส่ด้วยครับผม
นี่
ชื่นเอา
อืม
นี่เกินเหรอโอ้หนักโอ้หนาวเดี๋ยว
เปะลงไปหน่อไม้นะ
เอา
เอาฝามาอยู่นะเรา
เอาไอ้สาวซื้อละ
เนาะ
เอา
หน่อหักอยู่เนาะอันนี้
เอา
ใบวีมันบอกมันกระเทงหลังเหรอวะ
เอาซะโอ้ย
เออเอามันกระเทงหลังถุงก็คอดแล้ววะ
คักกันสิ
เอาสิไปบินสั้นนั่นสั้นประกอยสั้นนั่นลีผีอยู่ครับ
เออกระยาบ่ย่านบ่ย่านดีผีก็เคยไปอยู่
ลีพีกับหน่อไม้ไปอึดเลย
เออบ่อึดตลอด
ไปเอาพุ่นพร้อมเลย
โอ้กินเงาก็โดด
ไปยามเรือไปอยู่ตลอดนะ
ไปตั้งแต่โดดแล้วปีกายนี้
โอ้ไปตั้งแต่ปีกายนี้
เจ้าก็ถูค่อยง่ายก็เอา
จะได้โบงมันเอาหรือคนเนาะ
โอ้
ไปที่สั่งมันหนัก ยิงมันใบเอาด้วยยิงเนาะ
เออมันใบเอาคักเลยเด้
ไปได้สีแล้ว
เอาไม่แหน่ง
ขึ้นมาได้ไหม
สิเหลือตัวใหญ่อยู่
บ่ขึ้น
จกเอาเลยเนาะ
โหโจกเลยแม่ รู้จะไปกอดโจก ขึ้นมาหน่อยแม่ ขึ้นมาขึ้นมา
สับตุ๊บเลยเลย
นี่
โอ้ แมงมุมยักษ์ ที่เหลือเขียวมันสิกัดนังเด้อ
นี่
อ๋อ
อ่ะ
อื้อหือ ตัวบักใหญ่ เอ๊ะจังไดบัดนี้
มาตีนไว้แล้วนี่
อ๋อต้องมาตีนพร้อม โอ้เขียวมันยาวเนาะแมงมุม
เขียวมันยาวได้
จี้หมดทั้งแข้งทั้งขาเลยบ่ เอาจังมัดบัดนี้
เคยแล้วนี่ ตัวใหญ่
บึ้งครับผมบึ้งตัวใหญ่มาก มัดได้ไหมซื้อเอาแล้วคืออันนี้มัด
แมงมุมยักษ์ เด็กเข้าอันนั้น เด็กเข้าโค้งเลย
อืม
บึ้งยักษ์ ให้มาถ่ายบึ้ง
ไอ้นำหลังกันคือลูกหนูเนาะบัดนี้ หนทางกัน
เนาะ เว้ากันที่นู่นนาเป็นผู้บ้านถือ พุทธิโลก็หาเห็ดผม ผู้บ้านถือ หาบเราผู้น้อย
โดนได้เห็ดไข่นะ
วันเลยจะ
มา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 
อันนี้นะคะไปหาจิ้งหรีด
<laughs> หาจีโร่ทั้งวันนะผมหา
มันแบบเมื่อยเมื่อย
ฮอดร้อยกว่าโลอยู่วะ <laughs>
กิโลเยอะไหมประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าโล
แล้วตัวเดือนแล้ว
ได้หยางบ่
น้ำหลังอุ่นลูดปลาลูหนูเนาะ
หน่อยหน่อยแล้ว
<laughs>
อย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยวหัวหน้าเอ้ย
กระป๋องนี่คือ มุนประกองนี่
โอ้
อีโบยังมาวิดอยู่
โอ้ยังวิทย์อันนี้
สุดยอดและสุดยอด
สุดยอดมากครับ สุดยอดมากกับการปีนหน้าผา แก๊งนี้ไปพุลึกอีหลี
ยกทงเด่งได้บนตอนนี้
โอ้โห ป่านปีนผู้กระดึง ไหลไปนี่เสเบิ่งเอาแล้วเนาะป้าคาบขี้ดินละ
เพราะว่าผจญภัย เขาไม่จักทางมันเขา
บอกเขาท้าทางกูเด้ทางขึ้นจอมงู
เขาไม่จักทางเขาขึ้นไม่ได้เด้อ
โอ้มามามาครับพี่ทอม ได้ ได้เยอะหรือยังฮะ
โอ้ยหวังเศร้าตัวที่จะมา
โอ้หว่างซาวโตก็มีนะฮะ
เอากาแฟดำมาตื่มไงมันจะได้ดี
มาในหมู่เสา
มีแฮงดิ
หนึ่งปุ๊บมาปั๊บ
เจ้าจำคนเราไปจำที่งาไหมทั้งเจ้าจำ
นี่นี่เริ่มเอาลง
<laughs>